ย้อนกลับไปในปี 2019 ที่เขาเซ็นสัญญาระยะยาว 5 ปีนะครับนั่นหมายความว่าสัญญาของเขาฉบับปัจจุบันเนี่ยกำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ 2024 ครับ ซึ่งมันคาบเกี่ยวกับช่วงรอยต่ออนาคตของเมสันเมาท์ครับเชลซีเจอสภาวะการเปลี่ยนถ่ายครั้งใหญ่มากๆครับโรมัน อับราโมวิชอำลาทีมไปกลุ่มทุนใหม่จากสหรัฐอเมริกาซึ่งนำทีมบริหารโดยท็อดด์ โบลี่เข้ามาเทคโอเวอร์จากนั้นทีมก็มีการเปลี่ยนแปลงแนวทางหลายสิ่งหลายอย่างครับ ไอ้เรื่องข้อเสนอจากเชลซีกับสัญญาฉบับใหม่ของเมสันเมาท์เนี่ย ถูกยื่นมาหลายครั้งมากครับ ซึ่งเมาท์เคยปฏิเสธไปในช่วงซัมเมอร์ 2022 จากนั้นก็มาถึงช่วงปลายปีเชลซีก็มีความชัดเจนอีกครั้งแต่มันก็ยังไม่มีการตกลงครับคาดว่าจะมีการคุยอย่างจริงจังก็คือหลังจากจบซีซั่นนี้ครับแต่ถ้าหากไม่ชัดเจนอีกบางทีอาจจะต้องถึงเวลาแยกทาง
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็มีฟีเจอร์ Super Thanks เปิดรองรับเรียบร้อยนะครับ วันนี้พามาคุยเรื่องสถานการณ์และก็อนาคตของเมสันเมาท์กันหน่อยครับปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าชื่อของเขานั้นอยู่บนหน้าสื่อเยอะแยะมากมายครับเพราะว่าณเวลานี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามครับโดยเฉพาะในเรื่องของการต่อสัญญากับเชลซีที่มันยังดูนิ่งเหลือเกินหรือโอกาสอื่นๆที่เริ่มตกเป็นข่าวกับอีกหลายๆทีมนะครับว่าซัมเมอร์นี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น วันนี้ลองมาสรุปให้ฟังกันหน่อยครับว่าสถานการณ์ของเมสันเมาท์นั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วมันชะงักอยู่ตรงไหนแล้วอนาคตคาดการณ์ว่าจะเป็นอย่างไรติดตามไปพร้อมกันที่นี่นะครับ ถ้าเราจะใช้คำว่า made in Cobham สำหรับเมสันเมาท์ พูดแบบนั้นได้เลยครับเขาเข้ามาเป็นหนึ่งในนักเตะเยาวชนของเชลซีตั้งแต่อายุ 6 ขวบแต่ถ้าจะเอาแบบจุดที่แจ้งเกิดจริงๆนะครับก็คือตอนนี้เขาถูกปล่อยให้ดับบี้เคาน์ตี้ยืมตัวไปใช้งานครับ โดยเฉพาะซีซั่น 2018 ถึง 2019 นะครับเขากลายเป็นกำลังสำคัญของแกะเขาเหล็กครับมีลุ้นเลื่อนชั้นพาทีมเข้ารอบชิงชนะเลิศเพลย์ออฟแต่สุดท้ายเนี่ยพ่ายต่อแอสตันวิลล่า 2-1 ชวดโอกาสไปอย่างน่าเสียดายแต่ด้วยผลงานโดยรวมของเมาส์นะครับตลอดทั้งฤดูกาลในสีเสื้อของดาร์บี้ยิงไป 11 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ครับเรียกว่าแจ้งเกิดทันทีครับและประกอบกับสถานการณ์ณเวลานั้นครับเชลซีนั้นโดนลงโทษนะครับเรื่องห้ามลงทะเบียนนักเตะใหม่จึงไม่สามารถจะไป ซื้อนักเตะใหม่เข้ามาได้ ผลพวงมาจากทำผิดกฎในการดึงนักเตะเยาวชนต่างชาติเข้ามานั่นแหละครับ จึงทำให้เชลซีนั้นเปลี่ยนวิธีการเดินของตัวเองครับ เรียกแฟรงค์แลมพาร์ดกลับมาเป็นกุนซือ ซึ่งแลมพาร์ดนั่นแหละครับก็เป็นคนปลุกปั้นเมสันเมาท์ทำงานด้วยกันที่ดับบี้เคาน์ตี้มันจึงเป็นเหตุผลที่ลงตัวครับที่ทำให้แลมพาร์ดนั้นเรียกเมสันเมาท์กลับมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของเชลซีเช่นกันครับในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 พร้อมกับมีการต่อสัญญาระยะยาวให้กับเมาท์ครับอีก 5 ปีครับถือว่าเป็นเจ้านายกับลูกน้องที่มองตาก็รู้ใจครับรู้มือกันอยู่แล้ว จึงทำให้ได้รับความไว้วางใจจากซูเปอร์แฟรงค์แบบเต็ม 100% เมสันเมาท์เคยเปิดเผยนะครับในครั้งแรกที่เขากลับมาเป็นนักเตะชุดใหญ่ของเชลซีนี่คือทีมรักของเขา เขาอยู่กับสโมสรแห่งนี้มาอย่างยาวนานมากๆครับตั้งแต่อายุ 6 ขวบ การได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อย่างจริงจัง เป็นสิ่งที่ผมต้องการมาเสมอเมาท์บอกแบบนั้นนะครับ และก็พร้อมที่จะตอบแทนแฟนๆอย่างเต็มที่ ซึ่งซีซั่นนั้นครับเขากลายเป็นตัวหลักทันทีครับได้รับโอกาสลงเล่นถึง 53 นัดนะครับทุกรายการ กลายเป็นนักเตะจากชุดเยาวชนคนแรกของสโมสรครับที่ลงประเดิมสนามให้เก็บทีมชุดใหญ่ในซีซั่นแรกและลงเล่นเกิน 50 นัดครับ ความร้อนแรงของเขาครับค่อยๆทวีขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะ 2 ซีซั่นต่อจากนั้นครับเริ่มจากฤดูกาล 2020 ถึง 21 แม้ว่าเชลซีจะมีการเปลี่ยนแปลงครับในตัวกุนซือจากแฟรงค์แลมพาร์ดมาเป็นโทมัสทูเคิลเมสันเมาท์ก็ยังได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่อง และความหลากหลายความโดดเด่นตรงนี้แหละครับที่เอาชนะใจทูเคิลได้ เขาปรับเข้าสู่แท็กติกของกุนซือเยอรมันได้อย่างลงตัวมากๆครับในระบบ 3-4-2-1 มีจุดเด่นในเรื่องของการ pressing อย่างชาญฉลาด เล่นในแบบ box to box ได้ ขยับขึ้นไปเล่นเป็นเกมรุกได้ วิ่งเยอะพลังงานสูงมีความขยัน แถมยังมีส่วนในประตูสำคัญสำคัญอยู่เรื่อยๆ ถ้าจะเอาให้เห็นภาพก็คือผลงานชิ้นโบแดงหนึ่งนั้นคือการยิงประตูตอกย้ำชัยชนะเหนือเรอัล มาดริดครับในรอบรองชนะเลิศศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและก็เป็นคนแอสซิสต์ให้กับไคฮาเวิร์ตครับทำประตูชัยเอาชนะแมนซิตี้ได้ แล้วก็คว้าแชมป์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี 2021 ซีซั่นนั้นเมสันเมาท์ปิดฉากด้วยผลงาน 9 ประตู 9 แอสซิสต์ครับซึ่งมันก็เพียงพอครับที่ทำให้เขานั้นได้รับการโหวตจากแฟนบอลให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีของสโมสร ถือว่าเป็นนักเตะจากชุดเยาวชนคนแรกนะครับที่ได้รับรางวัลนี้ต่อจากจอห์นเทอร์รี่ครับซึ่งเคยได้ในปี 2006 มากไปกว่านั้นซีซั่นถัดมาครับ 2021-22 เขายังได้รับรางวัลจากการโหวตของแฟนบอลเหมือนเดิมครับเป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี แล้วก็ยิ่งโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นมากขึ้น ภายใต้การนำทีมของโทมัสทูเคิลกลายเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ครับที่เล่นเกมรุกก็ได้ เป็นตัวประสานในแดนกลางก็ดี เขายิงได้ไปทั้งหมด 13 ประตูครับเป็นดาวซัลโวอันดับ 3 ของสโมสร และแอสซิสต์ไป 18 ครั้งมากที่สุดในทีมครับในปีนั้น ตลอดการลงเล่นรวมทุกรายการ 53 เกมครับซึ่งมีรางวัลติดมือก็คือ UEFA Super Cup รวมถึง FIFA Club World Cup การชิงแชมป์สโมสรโลกนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามครับ เริ่มต้นฤดูกาลใหม่ซีซั่นนี้ครับ 2022-23 เชลซีเจอสภาวะการเปลี่ยนถ่ายครั้งใหญ่มากๆครับโรมัน อับราโมวิชอำลาทีมไปกลุ่มทุนใหม่จากสหรัฐอเมริกาซึ่งนำทีมบริหารโดยท็อดด์ โบลี่เข้ามาเทคโอเวอร์จากนั้นทีมก็มีการเปลี่ยนแปลงแนวทางหลายสิ่งหลายอย่างครับบุคลากรชุดเก่าเริ่มทยอยออกไปการบริหารจากท็อดด์ โบลี่เริ่มเข้ามาแบบเป็นสไตล์ของอเมริกันมากขึ้นและโดยเฉพาะตัวกุนซือครับจากโทมัส ทูเคิลเปลี่ยนมาเป็นแกรม พอตเตอร์ซึ่งมันคาบเกี่ยวกับช่วงรอยต่ออนาคตของเมสัน เมาท์ครับย้อนกลับไปในปี 2019 ที่เขาเซ็นสัญญาระยะยาว 5 ปีนะครับนั่นหมายความว่าสัญญาของเขาฉบับปัจจุบันเนี่ยกำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ 2024 ครับและถ้ามองไปถึงตัวค่าเหนื่อยนะครับตัวเลขที่ถูกคาดการณ์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 75,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งถ้ามองในยุคนี้ก็กลางๆครับไม่ได้ถึงแตะในระดับหลักแสนปอนด์เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีข้อเปรียบเทียบครับในเคสของริส เจมส์ครับวิงแบ็กขวาคนสำคัญของทีมครับ เพิ่งต่อสัญญาไปเมื่อเดือนกันยายน 2022 ครับด้วยระยะเวลา 6 ปีแถมได้อัพค่าเหนื่อยขึ้นนะครับจากเดิมรับอยู่ที่ 58,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ขยับขึ้นไปเป็นถึง 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับทำให้ริส เจมส์นั้นกลายเป็นกองหลังที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรเชลซีเลยนะครับณปัจจุบันนี้ซึ่งมันก็แปรผันมาจากผลงานแหละนะครับริส เจมส์กลายเป็นตัวหลักของทีมทะลุไปติดทีมชาติแม้ว่าอาจจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ้างครับแต่อนาคตเนี่ยสามารถเป็นตัวยืนให้กับทีมได้เลยแต่พอหันกลับมาที่เมสัน เมาท์ครับสถานการณ์มันค่อนข้างจะพลิกผันครับแน่นอนครับจากจุดเริ่มต้นเนี่ยเชลซีต้องการต่อสัญญาอยู่แล้วครับแล้วก็มีการพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งมันมาหยุดนิ่งเนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับเพราะว่าเข้าสู่ช่วงของฟุตบอลโลกแต่หลังจากนั้นครับบทสรุปก็ยังไม่เห็นภาพที่มันชัดเจนครับจนคาราคาซังมาจนถึงทุกวันนี้ จากการเปิดเผยของเดวิดออสตินนะครับนักข่าวชื่อดังของ The Athletic เนี่ยบอกว่าไอ้เรื่องข้อเสนอจากเชลซีกับสัญญาฉบับใหม่ของเมสัน เมาท์เนี่ย ถูกยื่นมาหลายครั้งมากครับ ซึ่งเมาท์เคยปฏิเสธไปในช่วงซัมเมอร์ 2022 จากนั้นก็มาถึงช่วงปลายปีเชลซีก็มีความชัดเจนอีกครั้งแต่มันก็ยังไม่มีการตกลงครับคาดว่าจะมีการคุยอย่างจริงจังก็คือหลังจากจบซีซั่นนี้ครับแต่ถ้าหากไม่ชัดเจนอีกบางทีอาจจะต้องถึงเวลาแยกทาง ถ้าเราจะหาว่าเหตุผลทำไมถึงยังไม่มีการต่อสัญญาสักทีประการแรกครับด้วยแนวทางการบริหารของเจ้าทีมชุดใหม่นะครับเน้นระยะการต่อสัญญาเนี่ยแบบระยะยาวครับเราเห็นแบบบรรดานักเตะใหม่ๆที่ย้ายเข้ามานะครับเซ็นกันที6ปี7ปี8ปี รวมไปถึงเรื่องโบนัสรายละเอียดต่างๆเนี่ยตามแต่ข้อตกลงระหว่างกันครับซึ่งมันก็จะแปรผันไปครับนั่นหมายความว่าแนวทางของเจ้าของใหม่เนี่ยอยากให้เซ็นสัญญาระยะยาวแล้วก็เฉลี่ยค่าจ้างเนี่ยลดระดับลงสมมุติว่าถ้าตีกันง่ายๆครับถ้าต่อสัญญาแบบทั่วๆไปนะครับ2ปีหรือ4ปีค่าเหนื่อยคุณอาจจะอยู่ในระดับ 200,000 ปอนด์ได้สำหรับเมสัน เมาท์แต่ความต้องการของสโมสรนั้นต้องการยืดระยะเวลาครับกลายเป็น6ปี7ปี8ปี นั่นหมายความว่าค่าเหนื่อยก็จะถูกลดทอนลงไปเป็นค่าเฉลี่ยมันอาจจะเหลือสักประมาณแสนต้นๆซึ่งไอ้ข้อเสนอตรงนี้เนี่ยเป็นการคาดการณ์จากสื่อของอังกฤษนะครับ และมันเป็นเหตุผลใหญ่ที่ทำให้มองไม่เหมือนกันครับนี่ยังไม่ต้องนับในเรื่องของเงื่อนไขหรือว่าโบนัสยิบย่อยนะครับที่มันอาจจะถูกเฉลี่ยได้ตัวเลขที่มันน้อยลงแต่ได้สัญญาที่มันระยะยาวมากขึ้น หลายสื่อในอังกฤษยืนยันว่าเมาท์รู้สึกไม่ค่อยเต็มใจนักกับการที่จะเซ็นสัญญาระยะยาวขนาดนั้น และการเรียกร้องค่าเหนื่อยของเขาก็ดูไม่รับการตอบสนองจากสโมสรครับไซมอนจอห์นสันครับนี่เป็นนักข่าวชื่อดังสายเชลซีเลยนะครับจาก The Athletic ครับเคยเปิดเผยบอกว่าถ้าผมเป็นแฟนเชลซีเนี่ยผมคงกังวลมากครับว่าเมสันเมาท์อาจจะไม่ได้เป็นนักเตะของเชลซีในซีซั่นหน้าปัญหาใหญ่ๆคือระยะเวลาของสัญญานั่นแหละครับเจ้าของต้องการให้นักเตะต่อสัญญาระยะยาวครับ6ปี7ปี8ปีแต่เมสันเมาท์ไม่ได้ต้องการสัญญาระยะยาวแบบนั้นมันจึงคาราคาซังกันมา ส่วนอีกหนึ่งเหตุผลที่อาจจะเป็นเหตุผลใหญ่มากกว่าก็คือผลงานในสนามนี่แหละครับถ้าเรามองช่วงสัก 2-3 ปีที่ผ่านมานะเมสันเมาท์เป็นตัวหลักของเชลซีจริงๆครับแต่ในซีซั่นนี้ครับมันเปลี่ยนไปถ้านับเฉพาะหลังจากจบฟุตบอลโลกเมื่อปลายปี 2022 นะครับเมาท์ได้ลงเล่นน้อยลงครับผลงานของทีมก็ลดระดับลงถ้ามองไปที่ตัวเลขณตอนนี้เนี่ยเขายิงไป3ประตูอีก6แอสซิสต์ครับซึ่งมันแตกต่างจากผลงานที่ผ่านมา ที่สำคัญครับการเปลี่ยนแปลงจากโทมัสทูเคิลมาสู่แกรมพอตเตอร์เนี่ยมันก็เห็นวิธีการที่แตกต่างกันจากที่เคยเป็นนักเตะตัวรุกในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดขยับมาเป็นมิดฟิลด์ที่คอยเชื่อมเกมและเติมขึ้นไปข้างหน้าในยุคของโทมัสทูเคิลพอมาถึงยุคแกรมพอตเตอร์ยังไม่มีความเสถียรในเรื่องของระบบเท่าไหร่ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยครับหลัง4บ้างหลัง3บ้างและพอปรับเปลี่ยนรูปแบบสไตล์การเล่นมันก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยจะเห็นได้ว่าเมสันเมาท์ไม่ได้มีตำแหน่งที่ตายตัวครับข้อดีประการหนึ่งก็คือนี่คือนักเตะสารพัดประโยชน์นะครับเล่นได้หลากหลายมากๆแต่ถ้ามองอีกแง่หนึ่งบางทีมันก็อาจจะตอบไม่ได้ครับว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดของเมสันเมาท์เนี่ยคืออะไรประกอบกับสถานการณ์โอกาสที่ไม่ค่อยได้รับมันจึงทำให้ผลงานนั้น drop ลงไปครับบวกกันเป็น2แรงใหญ่2เหตุผลใหญ่ๆ1คือความคิดที่แตกต่างกันในเรื่องของระยะเวลาสัญญาและค่าเหนื่อย2คือผลงานในสนามของเมสันเมาท์ที่ไม่ดีเหมือนเดิมทำให้สโมสรนั้นยังไม่กล้าตัดสินใจหรือมอบสัญญาอย่างที่เมาท์ต้องการได้และยิ่งมองไปถึงอนาคตนะครับการแย่งชิงตำแหน่งก็ดูจะยากลำบากมากขึ้นโดยเฉพาะหลังปีใหม่เป็นต้นมานะครับตำแหน่งที่เขาเคยเล่นเป็นตัวรุกนะครับก็โดนแทนที่โดยชาลเฟลิกซ์ซึ่งยืมมาจากแอตเลติโกมาดริดหรือถ้าจะขยับไปเล่นทางริมเส้นด้านขวาด้านซ้ายตัวเลือกของแกรมพอตเตอร์ก็เต็มไปหมดครับราฮิมสเตอร์ลิงฮาคิมซีเยกมิคาโลมูดริกคริสเตียนพูริซิชรวมไปถึงโนนี่มาดูเอเก้ และถ้าจะลองถอยไปเป็นมิดฟิลด์ล่ะโอ้เอนโซเฟร์นันเดสปักแน่ๆแล้วครับ อีก2คนก็ต้องแย่งกันครับมาเตโอโควาซิสคอนเนอร์กาลาเกอร์ รูเบนรอฟตัสชีกเดนิสซากาเรียหรือตัวเก๋าอย่างแองโลกองเต้ก็เริ่มกลับมาซ้อมแล้วเริ่มกลับมาฟิตแล้ว เพราะฉะนั้นมันจึงดูสอดคล้องกันไปหมดเลยครับการเจรจาที่ไม่คืบหน้าเพราะว่าคิดเห็นต่างกันผลงานในสนามก็ไม่ดีโอกาสก็น้อยและมองไปในอนาคตการแย่งชิงตำแหน่งในเชลซีมันก็ดุเดือดยากลำบากมากครับที่จะเห็นเมสันเมาท์นั้นกลับมาเป็นตัวจริงอย่างถาวรได้อย่างน้อยก็ในเร็ววันนี้มันจึงทำให้เกิดสถานการณ์แบบสุญญากาศตรงนี้แหละครับกลายเป็นข่าวกลายเป็นประเด็นและถ้ามองในแง่ของการบริหารจัดการจริงๆนะครับตัวสัญญาฉบับปัจจุบันถึงปี 2024 ใช่ไหมครับซัมเมอร์นี้ครับเป็นโอกาสสุดท้ายในการเจรจาถ้าไม่มีการต่อสัญญา ผู้สันกรณีหลายคนก็ค่อนข้างมั่นใจครับว่าเชลซีอาจจะต้องหาทางออกครับนั่นคือการปล่อยตัวอย่างน้อยที่สุดก็ได้เม็ดเงินคืนกลับมาเพราะถ้าปล่อยไปถึงสิ้นปี 2023 เมสันเมาท์สามารถเจรจาย้ายทีมล่วงหน้าได้แบบไม่มีค่าตัวซึ่งเชลซีก็คงไม่อยากให้ไปถึงตรงนั้นครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดที่สุดแล้วนะครับตัวของเมสันเมาท์เองนั่นแหละครับที่ต้องช่วยเหลือตัวเองก่อน พยายามเรียกฟอร์มกลับมาให้ได้ลงเล่นให้มันมากขึ้นกลับมาฟิตให้ทันเวลาและโชว์ฟอร์มให้สร้าง Impact ต่างๆให้มันได้นะครับเพื่อจะได้มีการเปลี่ยนแปลงในแง่มุมที่มันดีขึ้นอนาคตหลังจากนี้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า มันจะลงเอยแบบไหนครับ สุดท้ายแฟนๆสิงห์บลูก็ต้อง รอคอยด้วยความอดทนครับ กับสถานการณ์ของเมสันเมาท์คนนี้ครับ สาวกเชลซีครับคิดเห็นไงบ้างนะครับอยากให้ต่อไม่อยากให้ต่อชอบหรือไม่ชอบเด็กคนนี้ลองแสดงความเห็นเข้ามาได้นะฮะขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ